สองนาทีนะครับเทรด Forex ยังไงให้ดีขึ้นนะครับ อย่าหลงผิดนะฮะเทรดเดอร์เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์วิ่งหาแต่เทคนิคจนลืมพัฒนาเทคนิค เอ็ม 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 ก็คือ Money Management เนาะนะครับแล้วก็ลืมฝึกเรื่องของจิตใจ ซึ่งในคลิปก่อนหน้าผมเคยพูดไปแล้วนะครับสามสิ่งที่สำคัญเนาะนะครับเทคนิค Money Management นะครับแล้วก็เรื่องของ Mindset หรือเรื่องของจิตใจนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะผมผมเข้าใจครับว่าทุกๆท่านเนี่ยจะวิ่งหาเรื่องของเทคนิคก่อนซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันคือจุดเข้าจุดออกเราจะเข้ายังไงจะออกยังไง ซึ่งปกติฮะเมื่อ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วผมก็อย่างนั้นฮะหาเทคนิคเทพหาหาหาพอพลาดหนึ่งอย่างเราก็ไปอีกอย่างพลาดหนึ่งอย่างเราก็ไปอีกอย่างอะไรเงี้ยฮะจนจนมันไม่นิ่งเพราะฉะนั้นคืออ่าเหมือนที่บอกไปเนาะนะครับเอามาสักหนึ่งเทคนิค สองสาม เทคนิคอะไรเงี้ยแล้วเราจดบันทึกแล้วลองดูนะครับลองดูนะครับลองดูผลการเทรดเนาะนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับนั่นคือเรื่องของ mindset นะครับ mindset อ่า mindset นะครับหรือเรื่องของจิตใจเนี่ยเราทำยังไงก็ได้ให้จิตใจเบิกบานในการเทรด forex นะครับดูแลสุขภาพจิตใจเนาะเทรดตอนอารมณ์ดีเนี่ยจะได้กำไรดีนะฮะมันดีตามอารมณ์เลยจริงๆกำไรมันจะได้ดีตามอารมณ์แต่ถ้าคุณยิ่งเครียดยิ่งวิ่งหาเงินคุณจะยิ่งเสียเงินแบบเฮ้ยค่าใช้จ่ายเยอะต้องมีแบบค่าใช้จ่ายต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันมันมันจะยิ่งแบบ เออกดดันอะกดดันจนทำให้เราออกออเดอร์ได้ไม่ค่อยดีอ่ะส่วนต่อไปก็คือเรื่องของ เอ็ม เอ็ม Money Management อันนี้สำคัญมากนะครับ Money Management หรือการคุมเงินเนี่ยการออกหลอตการวาง ที พี แล้วก็การวาง เอส แอล เนี่ยนะครับจะส่งผลในเรื่องของเอ่อเราควบคุมได้ไงนะครับถ้าคุณโลภคุณจะออกหลอตใหญ่นะครับ แล้วคุณจะมานั่งตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นกับมันแล้วมันก็จะติดเป็นนิสัยนะครับเขาเรียกว่าจริตติดเป็นนิสัยอะเนาะนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงผิดนะครับอย่าหลงผิดนะครับเทรดเดอร์เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งหาแต่เทคนิคจนลืมพัฒนาเทคนิค เอ็ม เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ น่าจะ อี พี ที่แล้วนะครับให้ไปแล้วนะครับในเรื่องของฟอร์มลองเอาไปดูนะครับวางแผนในเรื่องของการออก เอ็ม เอ็ม ดูนะครับแล้วก็จดบันทึกเรื่องของวินัยดูนะครับแล้วก็เทคนิคเนี่ยมันมีในตลาดเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราค่อยๆหาเอาได้เจอกันคลิปหน้าครับผม